สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนเพื่อนๆทุกท่านก็คงจะได้เห็นถึงการประชุมคณะรัฐมนตรี ได้ฟังข่าวมาแล้วใช่ไหมครับว่า นโยบายที่เกี่ยวข้องกับ Entertainment Complex พระราชบัญญัติฉบับนี้โดยที่ Entertainment Complex นี้จะรวม คาสิโนเข้าไปด้วยนะมีบ่อนการพนันที่ถูกต้องตามกฎหมาย รวมเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นกันอย่างไร วันก่อนเนี่ยนะครับผมได้ ลองโพสต์เข้าไป ถามนะใน Facebook ส่วนตัวนะครับของผมเองว่าเพื่อนๆเห็นด้วยไหมเอาไหม Entertainment Complex บวกคาสิโนที่ถูกกฎหมาย ผมโพสต์จริงๆผมโพสต์ไปในทั้ง Facebook ทั้งใน YouTube นะครับทั้งสองช่องทางเลยนะครับ มีเพื่อนๆ response มาเป็นจำนวนมากครับ เฉพาะใน Facebook เนี่ยนะครับมี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ อ่า reaction นะครับไลค์โกรธบ้างเป็นห่วงบ้างนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นที่ถือว่าได้ประโยชน์มากๆเลยเนี่ย สี่ร้อย กว่าความคิดเห็นนะครับ ในขณะที่ ข้อความเดียวกันนะครับเป็นข้อความเดียวกันที่ผมโพสต์ถามลงไปในชุมชน ใน YouTube นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับมีเพื่อนๆเนี่ย response อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ มีเพื่อนๆ response มา ใน YouTube เนี่ยผมทำเป็นโพลนะครับ ว่าเอาไหม Entertainment Complex บวกคาสิโนที่ถูกกฎหมายเป็นโพลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับมีคอมเมนต์ต่างๆมาถึงหนึ่งร้อยแปดคอมเมนต์และสถิติตามโพลเนี่ยนะครับมีผู้ตอบโพล หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะซึ่งถือว่าเป็นโพลที่ เอ่อ N เนี่ยจำนวน sample size เนี่ยมากทีเดียวนะครับ ว่า เอา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เอา เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โดยสรุปแล้วก็คือ ไม่ว่ารัฐบาลจะพูดยังไงก็ตามเนี่ย แต่ประชาชนโดยส่วนใหญ่ นะตามโพลนี้ก็คือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอานะครับโดยมีคนประชากรตอบอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย คนผมก็ไม่รู้นะว่ารัฐบาลเขาจะฟังเสียงพวกเราฟังเสียงประชาชนบ้างหรือเปล่านะครับ นะแต่ในความคิดเห็นนะของนักวิชาการหลายๆท่านนะครับก็คงจะท่านทุกท่านก็คงจะ ได้ยินได้ฟังตามสื่อช่องทางต่างๆอยู่บ้างแล้วใช่ไหมครับ เฉพาะเอาในความเห็นที่ ที่อยู่ในช่องของเรานะฮะ อาจารย์อนันต์จงแก้ววัฒนาอืม อาจารย์อนันต์ให้ความเห็นที่ดีครับบอกว่าลองคิดเล่นๆดูนะครับว่า รายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการมีคาสิโนหรือ Entertainment Complex จะสามารถใช้เยียวยาปัญหาสังคมที่จะตามมาได้หรือไม่ ถ้าคิดแบบนี้จะเห็นว่าเม็ดเงินที่ได้คงไม่ได้เอามาใช้แก้หรือป้องกันปัญหาเลยครับ เพราะจะเอามาใช้เพิ่มปัญหาจากการสร้างเพิ่มมากขึ้น และปัญหาเหล่านั้นอาจจะมีมูลค่าสูงกว่ารายได้นั้นอีก ผมว่าจุดนี้เมืองไทยยังไม่พร้อมนะครับ อันนี้คือความเห็นของอาจารย์อนันต์จงแก้ววัฒนา ซึ่งท่านมาคอมเมนต์อยู่ใน Facebook ของผมนะ มีจริงๆมีคอมเมนต์อีกมากมายครับ เช่นบางคนบอกว่าให้คำว่ากฎหมายมันใช้จริง work จริงได้ในประเทศไทยก่อนครับ ค่อยมาว่ากันครับ และส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่เอา เออมีคอมเมนต์นี้ครับ ผมอ่านเจอนี่ อุ๋ยบุดาเบส <laughs> คุณอุ๋ยบุดาเบส มาให้ความเห็นครับ ซึ่งมีคนกดไลค์ในความเห็นของคุณอุ๋ยนะ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม reaction นะครับ คุณอุ๋ยบอกว่าเอาครับ เอาคนคิดไปลงอบายภูมิครับ <laughs> นะ เอาคนคิดไปลงอบายภูมิครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ไม่สนับสนุนให้มีสิ่งเหล่านี้ ไม่ควรมีค่ะรัฐบาลหารายได้จากแหล่งอื่นเถอะค่ะ ไม่ใช่หวังจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพราะหายนะจะมาเยือนคนไทยที่ชอบเสี่ยงโชค เล่นการพนัน นะ ตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านที่มีบ่อนการพนันนะ ที่มีมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีก็พูดชื่อประเทศเพื่อนบ้านเรา เขาเจริญหรือยังนะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอาครับ ไม่ควรมีครับ ไม่เอาคาสิโน ไม่เอา Entertainment Complex อันนี้คือคอมเมนต์นะ ซึ่งซึ่งไม่ได้เกินจริงนะครับ ผมอ่านมาจาก คอมเมนต์ที่ทุกท่านเนี่ยได้ใส่เข้ามานะครับ คุณกมลภพบอกว่าทำประชาพิจารณ์เพื่อให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็น โดยนำนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายรวมถึงทำนายผลที่จะตามมา โอ้โห อันนี้เหมาะสมมาก เสร็จแล้วโหวตแบบนี้น่าจะดีต่อทุกฝ่ายครับ คือต้องบอกตรงนี้นะ อธิบายผลที่ตามมาเนี่ยเขาเรียกว่า feasibility นะเป็นเขาเรียก feasibility research นะครับ เป็นการเป็นการเหมือนกับว่าทำวิจัยก่อนที่จะใช้จริงนะ ซึ่งต้องบอกนะครับว่า ประเทศเรา ไม่ได้มีการ ทำ มาก่อนนะฮะ คือเราประกาศกฎหมายเราจะเอาเอาเลยนะครับ เราไม่มี feasibility research อะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะนะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่น่าเป็นห่วงนะครับ พรบฉบับนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองสรุปสาระสำคัญสั้นๆให้เพื่อนๆฟัง ต้องบอกว่าคลิปนี้ยาวนะ ถ้าใครฟังจนจบนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แต่ว่ามีประเด็นที่สำคัญหลายๆประเด็นที่อยากให้ฟังกันนะครับ ประเด็นพรบ Entertainment Complex เนี่ยนะครับ คณะรัฐมนตรีของเรานะให้ของขวัญปีใหม่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อนุมัติหลักการนะก็คือวาระหนึ่งนะฮะ อนุมัติหลักการเลยนะฮะวันนี้ที่ผมอัดคลิปนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม ร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศ นะตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอ สาระสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆสถานบันเทิงครบวงจรหมายถึงการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงหลายประเภทรวมกันร่วมกับคาสิโนต้องมีข้อแม้นะ ต้องมีคาสิโนด้วยนะโดยเขาบอกว่าคาสิโนเนี่ยก็ต้องไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในสถานที่ area นั้นนะเป็น area base นะคือหมายความว่าสมมุติว่าเรามี พื้นที่ร้อยไร่เนี่ยคาสิโนเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า สิบไร่นะครับ แต่ไม่ได้กำหนดขนาด upper limit เอาไว้นะครับ ก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการอะไรต่างๆนะซึ่งสาระสำคัญอีกอันนึงคือหลักเกณฑ์การอนุญาตครับ หลักเกณฑ์การอนุญาตเนี่ยกำหนดคุณสมบัติผู้ขออนุญาตต้องเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะ มีทุนจดทะเบียนชำระแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทและต้องได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการนโยบายนะครับ ซึ่งคณะกรรมการนโยบายนี้ก็มีท่านนายกรัฐมนตรีของเรานั่งเป็นประธานนะครับ แล้วก็ ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าคณะกรรมการนโยบายนี้ต้องบอกว่าตามกฎหมายที่ดูเนี่ยมีอำนาจในการคิดในการตัดสินใจเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเอา บุคคลที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพรบฉบับนี้กับคาสิโนหรือ Entertainment Complex มาร่วมด้วยเป็นคณะกรรมการเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับ ระยะเวลาและค่าธรรมเนียมใบอนุญาตใบอนุญาตเนี่ยมีอายุ สามสิบ ปีนับจากวันที่ได้รับอนุญาตนะครับโดยจะต้องชำระค่าธรรมเนียมโอเคมีมาตรการผลกำหนดป้องกันผลกระทบทางสังคมนะซึ่ง เช่นกำหนดพื้นที่ตั้งควบคุมการเข้าถึงของประชาชนและการป้องกันปัญหาสังคมอื่นๆ นะครับ อันนี้คือวาระแรกคือรับหลักการนะครับรับหลักการนะ สถานบันเทิงครบวงจรมีอะไรบ้างรู้ไหมมีคาสิโนมีโรงแรมมีร้านอาหารมีสนามกีฬามีสนามอาจจะมีสวนเด็กเล่นอะไรอย่างนี้ต่างๆเป็นต้นนะครับ ทีนี้เนี่ยมีผู้ที่ให้ความเป็นห่วงบอกว่าให้ความเห็นในเชิงเป็นห่วงแล้วกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามีประโยชน์มากที่จะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ท่านแรกเนี่ยคืออาจารย์ เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเนี่ยนะครับ ได้ถามคำถาม สิบห้าคำถามที่รัฐบาลต้องตอบ ก่อนจะมีบ่อนคาสิโนและการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายในประเทศไทยต้องบอกงี้นะ บ่อนคาสิโนเนี่ยอยู่ใน Entertainment Complex การพนันออนไลน์เนี่ยอยู่คนละพรบกันแต่อยู่ๆก็ยกขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ยกขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะการพนันออนไลน์คือที่เราแทงอะไรกันออนไลน์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับ เขาจะมาทำให้ถูกกฎหมาย นะในความคิดผมเอาที่ผิดกฎหมายนี่ก็หนักหนาสาหัสพอสมควรแล้วนะตอนนี้เขาจะทำให้ถูกกฎหมายครับนะ อาจารย์เจิมศักดิ์ถาม สิบห้า ข้อ ซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจเพื่อนๆลองช่วยรัฐบาลช่วยคิดช่วยตอบหน่อยได้ไหมครับ ข้อที่หนึ่งครับ อะไรคือแรงบันดาลใจของรัฐบาล ในการส่งเสริมพัฒนาการพนัน ด้วยการมีบ่อนคาสิโนและการพนันออนไลน์ในประเทศไทย จริงหรือไม่ที่มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ของทุนใหญ่ต่างชาติและทุนใหญ่ในชาติเรา ข้อที่สองครับ ในแต่ละปีจะมีผู้เล่นการพนันที่สูญเสียเงินและผู้เล่นที่ได้เงินจากการพนันหักลบกันทั้งหมดแล้ว จะมีจำนวนเงินที่ผู้เล่นสูญเสียให้กับเจ้ามือในสถานบริการเป็นจำนวนเท่าไหร่ ใครจะเป็นผู้ได้เงินจำนวนนั้นบ้าง รัฐบาลจะได้ส่วนแบ่งเท่าใดและผู้ประกอบการที่เป็นคนต่างชาติหรือคนไทยจะได้ส่วนแบ่งเท่าใด ข้อที่สามครับ สำนักคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระบุชัดนะฮะว่าการพนันไม่นับรวมเป็นรายได้ประชาชาติ ไม่นับรวมเป็นรายได้นะ ประชาชาติเนื่องจากเป็นการโอนเงินจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งโดยไม่ก่อให้เกิด ผลิตไม่เกิดการผลิตใดๆ รายได้ของคนทั้งหมดรวมกันจะเท่าเดิมที่รัฐบาลบอกว่าจะทำให้รายได้ของประเทศสูงขึ้นอย่างมากมายจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อันนี้เป็นคำถามของอาจารย์เจิมศักดิ์ซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับที่มีความสามารถ ข้อที่สี่ครับ ตลอดทั้งปีเนี่ยจะมีผู้เล่นการพนันและผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวนมากน้อยแค่ไหน บุคคลเหล่านี้จะสูญเสียเวลาสูญเสียโอกาสในการผลิตสินค้าบริการสร้างสรรค์คิดเป็นมูลค่าเท่าใด ขณะที่ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยซึ่งสัดส่วนคนวัยทำงานจะลดน้อยถอยลง ประสิทธิภาพการผลิตของไทยจะเป็นอย่างไรหากคนทำงานต้องสูญเสียเวลาและโอกาสไปกับการพนัน เป็นคำถามที่น่าสนใจข้อที่ห้าครับ คนต่างชาตินิยมมาท่องเที่ยวในประเทศไทย เพราะต้องการสัมผัสกับธรรมชาติ นะครับ และวัฒนธรรมของคนไทย การสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างให้เหมือนกับที่มีในประเทศที่เขาไม่มีของดีตามธรรมชาติจะทำให้มีจำนวนผู้มาท่องเที่ยวประเทศไทยเพิ่มขึ้นมากน้อยเท่าใด และเฉพาะการมีบ่อนคาสิโน จะมีนักเล่นการพนันเดินทางเข้ามาเพื่อเล่นการพนันและท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเท่าใดเป็นคนประเภทที่คนไทยยินดีต้อนรับหรือไม่ ต้องบอกงี้ว่าในสิงคโปร์เนี่ยเขาจำเป็นต้องมีเหตุผลเพราะว่าเขาไม่มีแหล่งท่องเที่ยว ที่สวยงามเหมือนประเทศเรา นะครับ ทำไม บ่อนในสหรัฐต้องไปสร้างในทะเลทรายนะครับก็เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีที่จะไปใช่ไหมฮะแต่ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ย โอ้โหเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามที่วัฒนธรรมที่งดงามที่ชาวต่างชาติเนี่ยต้องการที่จะมาดูอยู่แล้วนะครับแต่เราก็ จะสร้างบ่อนคาสิโนขึ้นมา ข้อที่หกครับทำไมถึงใช้ระบบการให้สัมปทานเอกชนรายใหญ่ ในการมาใช้สิทธิ์ผูกขาดอยู่ในประเทศไทย ทำไมไม่ใช้ระบบการประมูลแข่งขัน ทั้งเรื่องคุณภาพของผู้ประกอบการและจำนวนเงินที่ให้ค่าตอบแทนกับรัฐ ซึ่งประเทศไทยอาจได้ผู้ประกอบการที่มีคุณภาพดีกว่า และค่าตอบแทนสูงกว่า และหากเป็นผู้ประกอบการต่างด้าวจะมีข้อจำกัดในการโอนเงินออกจากประเทศอย่างไรหรือไม่ครับ ข้อที่เจ็ดครับ สิ่งที่คนไทยจะได้เรียนรู้ฝึกทักษะและสร้างทัศนคติที่เหมาะสมจากการมีบ่อนคาสิโนในประเทศคืออะไร ถ้าไม่มีบ่อนคาสิโนแต่มีกิจการ อื่นๆในสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่แล้ว คนไทยจะสูญเสียการเรียนรู้และความสามารถในด้านใดไปบ้างนะครับ ข้อที่แปดครับ การมีบ่อนคาสิโนในประเทศไทยโดยจำกัดผู้เล่นต้องมีคุณสมบัติ พิเศษถึงจะเข้าเล่นการพนันได้จะมีประสิทธิภาพในการกวดขันจริงจังได้จริงหรือไม่ และสามารถจะทำได้กี่วัน ถ้าจำกัดคนไทยเข้าเล่นได้จริงยังจะมีบ่อนการพนันที่ไม่ถูกกฎหมายต่อไปอีกหรือไม่ อันนี้ก็คือปัญหาการบังคับใช้กฎหมายในประเทศเรานั่นแหละนะครับว่า บ้านเรานี่ต้องยอมรับนะว่า ปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเป็นเป็นปัญหา หลักๆอันหนึ่งของบ้านเราเลยนะ ถ้าสามารถประเทศเราเนี่ยสามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายได้อย่างจริงจังเนี่ยผมเชื่อว่า ปัญหาในประเทศเราน้อยลงไปเยอะเลยนะฮะ ข้อที่เก้านะครับ การที่รัฐบาลอ้างถึงความสำเร็จของสิงคโปร์ในการที่มีบ่อนคาสิโนถือเป็นภาพลวงตา เพราะสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กที่พัฒนาแล้วทั้งการศึกษาและเศรษฐกิจ และขาดทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมที่เสริมการท่องเที่ยวอ่ะอย่างที่ผมบอกไปเลยใช่ไหม อีกทั้งสิงคโปร์มีระบบบังคับกฎหมายอย่างจริงจังอันนี้ทุกคนเชื่อว่า ทุกคนก็รู้จริงอย่างนั้นนะซึ่งต่างกับสังคมไทยเป็นอย่างยิ่ง หากจะเปรียบเทียบกับบ่อนคาสิโนในเมียนมาและกัมพูชาก็จะเห็นความเน่าเฟะซึ่งน่าจะเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบเตือนใจได้ดีกว่าใช่หรือไม่ ข้อที่สิบครับ บ่อนคาสิโนจะเกื้อหนุนกับกิจการสีเทาและสีดำไม่ว่าจะเป็นการฟอกเงินเป็นแหล่งชุมนุมมหาโจรต้มตุ๋นไซเบอร์ออนไลน์อย่างเช่นสีหนุวิวนะท่านผู้ชมคงรู้ข่าวในกัมพูชาตอนนี้ก็ ตั้งใจจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละ Entertainment Complex แต่เจอพิษโควิดซะก่อน สุดท้ายตอนนี้ก็เป็นออฟฟิศนะของพวก อะไรต่างๆ call center อะไรต่างๆอย่างที่เรารู้กันนะครับ จะเป็นที่ต้มตุ๋นทางไซเบอร์ออนไลน์และการค้ามนุษย์หรือไม่ กิจกรรมเหล่านี้จะโอนย้ายหรือแพร่ระบาดจากชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน มายังกลางพระนคร และเมืองใหญ่ไทยหรือไม่อย่างไร อะไรคือเครื่องการันตี ข้อสิบเอ็ดครับ การพนันทำให้เกิดอาชญากรรม ลักชิงวิ่งปล้นทรัพย์ครอบครัวแตกแยกและอัตราการฆ่าตัวตายที่สูงขึ้น รัฐบาลโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมระบบรองรับ มากน้อยแล้วแค่ไหน ข้อสิบสองครับ การพนันเนี่ยได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นสิ่งเสพติดประเภทหนึ่งที่เรียกว่าโรคติดพนัน จะบอกให้นะว่าที่สิงคโปร์นะ เขาจะสร้างบ่อนเนี่ยเขาสร้างหมอเฉพาะทางขึ้นมานะครับแขนงหนึ่งเลยนะ หมอเฉพาะทางต้องอบรมเพื่อที่จะบำบัดผู้ที่ป่วยจากการเสพติดการพนันนะครับประเทศไทยยังไม่มีหมอเฉพาะทางด้านนี้เลยนะครับ นะ การเล่นการพนันที่มีได้และเสียในเวลาที่รวดเร็วก่อให้เกิดปัญหาการกระตุ้นปลุกเร้าทางจิตทำให้เกิดภาวะติดพนัน ถ้าเล่นเสียก็อยากได้คืนถ้าเล่นได้ก็อยากได้มากขึ้นสถิติพบว่านักพนันสิบคนจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่ต้องเข้ารับการบำบัดรักษาถึงสองคน ก่อให้เกิดต้นทุนการรักษาพยาบาลและเสียโอกาสในการทำงานอย่างมหาศาลนะครับ รัฐบาลได้เตรียมการและตระหนักต้นทุนนี้ขึ้นมาแล้วมากน้อยแค่ไหน ข้อสิบสามครับ รัฐมนตรีสสและสวเราโดดด้วยนะ คงไม่อยากให้คนในครอบครัวของตนติดการพนันอันนี้ผมยอมรับว่าแน่นอนครับผมไม่ต้องการให้ลูกๆคุณพ่อคุณแม่ของผมพี่น้องผมติดการพนันอันนี้แน่นอนครับ การคิดว่าจะได้เงินทองจากนักการพนันคนอื่นโดยหวังว่าคนในครอบครัวตนจะไม่ติดการพนัน เป็นวิธีคิดที่สะท้อนค่านิยมจอมปลอม หลายมาตรฐานเอาแต่ได้หรือไม่ การเชิดชูแต่ประเด็นผลประโยชน์จะเป็นการสร้างความหลงผิดให้เกิดแก่ประชาชนคนทั่วไปหรือไม่ ข้อสิบสี่ครับ ในอดีตนะครับพระมหากษัตริย์ของไทยได้พยายามยกเลิกบ่อนการพนันนะครับ ที่เคยมีในสยามประเทศ นะแต่ไฉนผู้บริหารประเทศปัจจุบันจึงได้ริเริ่มนำการพนัน เป็นบ่อนคาสิโน ทั้งเป็นบ่อนและออนไลน์เนี่ยกลับมามอมเมาประชาชนจำเป็นจะต้องมีการทำประชามติในเรื่องนี้หรือไม่ครับ ข้อสิบห้าครับ ผู้นำผู้ปกครองประเทศในอดีตนิยมสร้างวัด อารามศาสนสถาน เพราะคิดการไกลสร้างคนที่เป็นทรัพยากรมนุษย์ หวังเป็นการลงทุนเพื่อพัฒนาสังคมในระยะยาว แต่ปัจจุบันผู้นำผู้ปกครองประเทศกลับส่งเสริมให้ประเทศมีบ่อนคาสิโน แต่ปกปิดไปเรียกว่าสถานบันเทิงครบวงจร การท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้าง นะแมนเมดและการพนันออนไลน์จะถือได้หรือไม่ว่าผู้นำผู้บริหารประเทศในปัจจุบันคิดแต่ประโยชน์เฉพาะหน้าไม่มองการไกลขาดวิสัยทัศน์ที่เหมาะสมจะทำให้ประเทศทรุดต่ำลงในอนาคตหรือไม่ อันนี้คือบทความนะ ของอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะครับซึ่งผมคิดว่า ทุกคนเนี่ยนะก่อนที่ประเทศเราจะมี Entertainment Complex นะซึ่งผ่านวาระแรกนะของครม.ไปแล้วนะฮะ นะควรจะได้ฟังบทความนี้แล้วช่วยกันออกความเห็นช่วยกันแสดงตัวหน่อยว่า พวกท่านเห็นด้วยหรือไม่กับ Entertainment Complex นอกจากนี้นะครับยังมีบทความอีกบทความหนึ่งผมจะขออ่านบทความนี้ให้เพื่อนๆฟังอีกบทความหนึ่งซึ่งเป็นบทความของคุณธนากรคมกฤษมูลนิธิ รณรงค์หยุดพนัน ซึ่ง เขาเขียนได้ดีนะเขาเขียนอยู่สี่ข้ออาจารย์เจิมเขียนไปสิบห้าข้อนะครับคุณ คุณธนธนากรเนี่ยเขียนสี่ข้อนะครับ เขาบอกว่าลอกคราบพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรกฎหมายนี้เพื่อใครเพื่อใคร อะไรจะเกิดขึ้น เขาบอกว่าเปิดช่องโหว่ใหญ่ๆของพรบประกอบการธุรกิจนี้นะครับ ขณะนี้สังคมไทยน่าจะเกินเลยจุดของการถกเถียงกันทางหลักการและแนวคิดว่าควรจะเอาบ่อนใต้ดินบ่อนการพนันใต้ดินขึ้นมาไว้บนดินหรือไม่แต่ควรจะมาถกแถลงกันบนฐานของข้อเท็จจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อเท็จจริงที่อิงอยู่กับตัวบทกฎหมายร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ ว่า เพราะว่าอะไรรัฐบาลนี้จึงคิดว่ากฎหมายนี้จะดลบันดาลให้เกิดขึ้น อะไรบ้างในในกฎหมายฉบับนี้นะครับ หากไม่เป็นการมองผู้ร่างกฎหมายในแง่ร้ายจนเกินไป อาจกล่าวได้ว่าวิธีเขียนกฎหมายฉบับนี้ ใช้วิธีเขียนแบบหลวมๆไม่เขียนผูกมัดรัดตัวอะไรไว้มากใช้วิธีเปิดช่องกว้างๆเอาไว้เพื่อให้โอกาส สิ่งต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคต แล้วใช้วิธียกให้คณะบุคคล เป็นผู้ใช้ดุลพินิจอย่างที่บอกคณะกรรมการชุดนี้นี่ อ่า นานต้องต้องต้องระมัดระวังมากๆนะครับนะ จะตัดสินอย่างไรก็แล้วแต่คณะกรรมการ เขาบอกว่าช่องโหว่มีอยู่สี่จุดใหญ่ๆเลยครับข้อที่หนึ่งครับ เปิดคาสิโนได้หลายแห่งหลายขนาด no limit นะครับเพราะว่าตามกฎหมายได้คือบอกว่าต้องเป็นคาสิโนบวกกับอีกสี่กิจการนะตามมาตราสี่สิบเอ็ด สี่กิจการที่เปิดร่วมกับคาสิโนกฎหมายได้ตัดถ้อยคำที่ผูกมัดเกี่ยวกับขนาดของกิจการออกไปทั้งหมด เช่นตัดคำว่าระดับห้าดาวออกไปนะโรงแรมต้องห้าดาวเลยเขาตัดออกไปแล้วนะครับ ตัดคำว่าครบวงจรออกจากคำว่าห้างสรรพสินค้านะครับ และตัดรายการศูนย์ประชุมหรือสถานที่จัดนิทรรศการขนาดใหญ่ ออกจากตัวเลือกในบัญชีแนบท้ายนะครับ ไม่ได้กำหนดสัดส่วนของคาสิโนในสถานบันเทิงครบวงจรนะครับว่าได้ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับอันนี้มาตราสิบเอ็ดวงเล็บแปด ข้อที่สองครับยกอำนาจการตัดสินใจให้คณะกรรมการนโยบายนะซึ่งก็ประกอบอย่างที่บอกไปนายกรองนายกรัฐมนตรีข้าราชการประจำสี่คนและผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งแต่งตั้งไม่เกินหก นะ ผู้ทรงคุณวุฒินี่จะตั้งที่ไหนเปิดที่ไหนเปิดขนาดไหนเก็บภาษีเท่าไหร่เก็บค่าใบอนุญาตจากผู้ประกอบการรายเท่าไหร่ นะโดยผู้คนกลุ่มนี้จะเป็นคนตัดสินใจ จะให้กลุ่มธุรกิจใดทำไม่ต้องมีการประมูลใช้ระบบอนุญาตโดยกรรมการนโยบายนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีอยู่สองเจ้านะ ไม่ต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นประชาชนเลยนะครับ ความเดิมในมาตราห้าสิบของพรบที่เสนอโดยกมธ.นี้ถูกตัดออกไปแล้วนะครับ ข้อที่สามครับเรื่องเงินทอง เขียนกำหนดขั้นสูงแต่ไม่ได้กำหนดขั้นต่ำไว้นะครับ ใบอนุญาตครั้งแรกเก็บได้ไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท ใบอนุญาตรายปีเก็บได้ไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาท ไม่เกินนี่แปลว่าน้อยกว่านี้ได้นะทุกท่าน อัตราค่าธรรมเนียมของผู้มีสัญชาติไทยที่จะเข้าคาสิโนได้ไม่เกินครั้งละ ห้าพัน บาทอันนี้มาตราสิบเอ็ดวงเล็บสิบเอ็ด ไม่เกินแปลว่าเก็บไม่ถึงก็ได้นะครับแต่เขาบอกว่าไม่เกินห้าครั้งละ ห้าพัน นะครับ ซึ่งน่ากลัวแล้วเห็นไหม ข้อที่สี่ไม่ล็อกเงินรายได้เข้าแผ่นดินนะครับ เงินได้จากค่าธรรมเนียมใบอนุญาตหลักพันล้านเป็นทุนและทรัพย์สินของสำนักงานกำกับกิจการสถานพยาบาล ขออภัยครับกิจการสถานบันเทิงครบวงจรเมื่อหากค่าใช้จ่ายสำหรับดำเนินการต่างๆเหลือเท่าใดให้นำส่งเข้าแผ่นดินมาตรายี่สิบสี่วรรคท้าย ช่องโหว่ขนาดนี้มากพอหรือยังครับ ก็ สุดท้ายเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราเงียบแปลว่าเราเท่ากับเรายอมรับใช่หรือไม่นะครับใช่ไหมครับ ผมก็เลยคิดว่า ประชาชนทุกคนเนี่ยตอนนี้นะมันผ่านมติคอรอมอรับร่างแล้วนะรับร่างก็คือรับโดยหลักการนะครับ แล้วก็มีโอกาสมากๆที่ กฎหมายฉบับนี้จะผ่านทะลุทะลุทะลุไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆประชาชนคนไทยทั้งหลาย ท่านอาจจะจำเป็นนะที่จะต้องมาแสดงความเห็นนะคนที่เห็นด้วยก็สามารถจะแสดงความเห็นได้นะครับคนที่ไม่เห็นด้วยผมก็เชื่อว่าก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้โดยการแสดงออกอย่างใดอย่างหนึ่งนะโดยที่ไม่ทำร้ายร่างกายไม่ทำร้ายจิตใจกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าคงพวกเราคงต้องแสดงความเห็นของเราให้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็วันนี้ผมเอาเรื่อง พระราชบัญญัตินะ Entertainment Complex บวกคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยมา เล่าให้เพื่อนๆฟังก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ